สวัสดีครับ สวัสดีจาก H N H Gardens นะครับ Today we are going to separate our Anthurium <clears throat> that came from New Papua Guinea, and we will also make this clip in Thai language because we also have following uh, in Thailand. So if any of uh, the guys, they don't understand Thai language, they can comment below. We will make the clip, the whole clip in English language. ครับวันนี้เราจะแยกเก้าชั้นนะครับ อันนี้คือตัวเก้าชั้นมาจากปาปัวนะครับ ตอนนั้นช่วงนึงสั่งต้นไม้อื่นมาเขาเลยให้มาด้วยนะครับ แต่แปลกดีนะมันมีหลายสีอยู่นะครับ มีเขียวอ่อนเขียวเข้มมีชมพูนะครับ มันแปลกดีนะครับเก้าชั้นนะครับ แต่ว่ามันมีหลายหน่อนะครับ วันนี้เราจะแนะนำวิธีต้องแยกยังไงปลูกยังไงนะครับเก้าชั้นนะครับ Anthurium นะครับ อันแรกขั้นตอนแรกเราจะเอาดินเก่าออกหมดก่อนนะครับ โอเค here we go หลังจากเราล้างน้ำแล้วรากประมาณนี้นะครับ แต่ว่าระวังรากมันด้วยนะครับ รากมันแบบอันนั้นมากนะครับ ถ้ามันโดนนิดนึงมันจะหักนะครับ นะครับ เราแยกก่อนเลยนะครับ ได้กี่หนอ ลองดูนะครับ หลังจากเราแยกแล้วเราได้แค่สามส่วนนะครับ หันอีกได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่มีรากนะครับ เลยปล่อยไว้แบบนี้ คือแบบส่วนละสองหน่อสามหน่อนะครับ เดี๋ยวให้มันโตใหญ่คราวนี้ค่อยแยกอีกทีนะครับ แต่ว่าหน่อมันเยอะนะครับ มันก็อยากขยายสายพันธุ์อยู่นะครับ ถ้ามันของแปลกๆนะครับเห็นไหมครับสวยๆเลยครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนี้ยังเล็กอยู่นะ เป็นหน่อกำลังแทงออกมาอยู่ครับ โอเคนะครับ เราจะปลูกเลยนะครับ คือวัสดุที่เราชำมีมะพร้าวซับ เศษฐาน ใบก้ามปูกรอบ ไม่ใช่ใบก้ามปูหมักนะครับ คือใบก้ามปูกรอบนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แต่ถ้าไม่มีรากเราไม่ต้องผสมปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ถ้าเราชำเก้าชั้นหรือต้นอะไรก็ได้ ถ้ายังไม่มีรากก็ไม่ต้องผสมปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แต่ถ้ามันมีรากเยอะขนาดนี้เราก็สามารถผสมปุ๋ยออสโมโคสนิดนึงก็ได้นะครับ ในสวนดินเรานะครับ โอเคนะลวนสวนนะครับ แล้วก็เราต้องหากระถางเหมาะสม ที่ขนาดรากนะครับไม่ใช่รากใหญ่มากแล้วก็กระถางเล็กๆมันก็ไม่ได้นะครับหรือกระถางใหญ่มากก็ ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าเราปลูกกันนี่มะพร้าวสับแบบชิ้น รุ่นกลางก็ได้นะครับถ้าบุษราคำต้องเอาชิ้นเล็ก ที่สุดก็ดีนะครับแต่ว่าสำหรับเก้าชั้นนี่แบบชิ้น รุ่นกลางๆออกใหญ่ๆสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับแบบขนาดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือรากมันแบบแบบ เหมือนรากกล้วยไม้นะครับพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามี เปลือก มะขาม มะขามเปรี้ยวนะครับถ้ามีเปลือกมะขามเปรี้ยวสับสับสับแล้วก็ผสมในสูตรดินก็ได้เหมือนกันนะครับ มันจะดีมากสำหรับ ต้นไม้ด่างนะครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้วโหลดน้ำนะครับ โหลดน้ำให้ แบบโหลดน้ำเต็มที่นะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ คือเราไม่ได้อบนะครับไม่อบนะครับถ้าไม่มีรากก็ อบได้นะครับถ้าไม่มีรากก็อบดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีหน่อ หน่อพวกนี้มันมีรากอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ได้ต้องการต้องอบนะครับ คือแช่น้ำไว้แบบนี้สักสามสี่วันคือวัสดุปลูกเราแห้งนะครับ คือแช่ไว้สักสองสามวันนะครับให้มะพร้าวสับ แบบดูดน้ำนะครับ คือเราใช้มะพร้าวสับแห้งนะครับคือฆ่าเชื้อแล้ว แห้งแล้วก็เรามาใช้นะครับ แช่ไว้แบบนี้เราก็เก็บไว้ในเย็นๆนะครับสักสามวันหรือสี่วันก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เลี้ยงปกตินะครับเราก็ สังเกตดูถ้าใบใหม่ โตขึ้น มันเห็นไหมครับใบเล็กๆถ้าขนาดใบมันใหญ่ขึ้นก็เริ่ม ออกแดดนิดๆหน่อยๆได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็เรื่องน้ำยาฆ่าเชื้อ กับไอ้น้ำยาเร่งรากผสม กับน้ำลดก็ได้นะครับหรือแช่ ที่เราเอ่อเอาที่น้ำมันนี้ที่เราแช่ไว้ผสมเนี่ยอันนี้ก็ได้นะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อกับ เอ่อน้ำยาเร่งรากนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับคือผมผสม กับวัสดุปลูกผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ